ที่ธกสเรารับชำระทุกรายการทำให้ทุกเรื่องกลายเป็นเรื่องเบาๆสำหรับคุณ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ธกสสาขาใกล้บ้านคุณ หรือโทร 0 2555 0555
ธกส น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติ พร้อมขับเคลื่อนสู่เกษตรกรและชุมชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับ รายการคุยข่าวชาวเกษตร วันนี้วันจันทร์นะครับเริ่มสัปดาห์ใหม่กันแล้ว จันทร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2556 นะครับ คุยข่าวชาวเกษตรที่สถานีโทรทัศน์จานดำนะครับช่องเกษตรชาแนล 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาวันจันทร์ถึงวันศุกร์แห่งนี้ครับ วันนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดยโสธรอยู่นะครับแต่ว่าในตอนต้นรายการเนี่ย ก็เป็นการนำเสนอนวัตกรรม ที่ธกส.ได้จัดประกวดกันขึ้น ซึ่งสนจ.แต่ละแห่งทั่วประเทศเนี่ยนะครับ ก็ได้นำ ผลงาน คิดค้น แล้วก็พัฒนา ในรูปแบบต่างๆมานำเสนอก็ต้องถือว่าเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจแล้วก็ ผมอยากให้หน่วยงาน หลายๆหน่วยของรัฐเนี่ยนะครับได้ทำในเรื่องเหล่านี้เพราะว่าเราจะได้ ลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจาก ต่างบ้านต่างเมืองกันเสียที หลายเรื่องเราทำได้นะครับ อย่างวันนี้เนี่ย ทางสนจ.บุรีรัมย์ ก็ได้นำโปรแกรมบัตรคิวมานำเสนอ ลองดูสิครับว่าความคิดของคนไทยเนี่ย สู้เขาได้ไหม
โปรแกรมสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับประเภทโปรแกรมช่วยงานธนาคาร แอบเห็นทีมงานเขาค่อนข้างแบบคึกคักน่าดูนะคะ อย่าช้าเลยดีกว่า โปรแกรมบัตรคิวมัลติมีเดียนะคะ ทีมงานสนจบุรีรัมย์ค่ะ สาวสวยถือป้ายนะคะ งดงามมากจากฝ่ายอีสานล่างค่ะ
พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรให้ฟูเฟือง
ขอเจิญหมายเลข 1 ตี้จ้องบริก๋าน 5 เจ้า
Card number 1. Please collect it to counter number 5.
សូមអញ្ជើញបឺ1 1ឆុង5ចា។
เกษตรกรไทยพื้นนาสวนไร่กว้างใหญ่ไพศาลตอนกลุ่มชุมชนหลายสิบล้านประกอบการทางด้านเกษตรกสิกรคือกระดูกสันหลังพลังประเทศหลายหน่วยง ช่วยกันอัปเกรดให้ความสนใจชาวไร่ชาวนา อย่างธกสก็เป็นแกนนำคำชูผู้ทอนช่วยพัฒนาแบบ
เรียนผู้บริหารระดับสูงครับ ท่านคณะกรรมการและผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมกฤษดาทั่วประโคน ตัวแทนสำนักงานธกส.จังหวัดบุรีรัมย์ครับและทีมงานวังค้างคาว 2 ปีกับการพัฒนาและทดสอบโปรแกรมนะครับ ผลเป็นอย่างนี้ครับได้บัตรคิวมัลติมีเดียแบบครบวงจรนะครับผลเป็นอย่างนี้ครับ ผลก็คือเราไปศึกษา ลูกค้าอย่างถ่องแท้แล้วปรากฏว่าลูกค้าคือบุคคลสำคัญที่ให้โอกาสเรานะครับได้ใช้การบริการอย่างมีศักยภาพและมีประสิทธิภาพนะครับโดยการคิดนวัตกรรมเนี่ยหลักๆมี3เรื่องด้วยกันก็คือเรื่องธนาคารนำระบบ CPS มาใช้ทำให้คอมพิวเตอร์เก่านะครับตกรุ่นครับ เรายึดจากตรงนี้เป็นหลักนะครับเอาของที่คิดว่าไม่น่าจะ ทำอะไรได้แล้วมาพัฒนาต่อ ระบบคิวเดิมครับเริ่มเสียครับท่านนั่งนี้น่าจะมีประสบการณ์ตรงนะครับปัจจุบันราคาทีวีจอใหญ่ครับ32 นิ้ว ราคาถูกครับ ไม่แพงนะครับ จากการเฝ้าติดตาม สาขาที่ติด บัตรคิวนะครับกับทีวีเนี่ยปรากฏว่าลูกค้าไม่ค่อยมองดูทีวีนะครับดูแต่บัตรคิวเป็นหลัก สตีฟ จ็อบส์ครับบอกว่า ทำไมเราไม่สร้างของหนึ่งสิ่งครับแต่สามารถใช้ได้หลายๆสิ่ง นะฮะใช้ได้หลายๆอย่างเป็นไปได้ไหมครับ ที่เราจะรวมจอโทรทัศน์เข้ากับจอแสดงคิว และนี่คือที่มาของโปรแกรมบัตรคิวมัลติมีเดียครับ น่ามาเยอะนะครับ องค์ประกอบนะครับบัตรคิวมัลติมีเดียมี3ส่วนด้วยกันนะครับเราเรียกว่าโปรแกรมย่อยๆมีคิวปรินเตอร์นะครับคิว teller และคิวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ลูกค้าเดินมานะครับ เป็นหน้าที่ของโปรแกรมคิวปรินเตอร์นะครับเพื่อกด ให้ลูกค้าถือคิวนะครับ อันนี้คือต้นแบบนะครับที่เราทำพิมพ์เขียวไว้ให้นะครับ เพราะว่าถ้ารับโทรศัพท์เนี่ยจะคุยกันไม่รู้เรื่องเลยมีพิมพ์เขียวไว้ให้ พนักงานนะครับเอาไปทำต่อ หลังจากที่ลูกค้ามานั่งคอยแล้วได้คิวแล้วนั่งคอยแล้วเนี่ย พนักงานเมื่อจะเรียกคิวต้องใช้บริการคิว teller ครับซึ่งเป็นโปรแกรมเล็กๆลอยอยู่ที่หน้าจอครับ ไม่มีสายโยงไม่มีกล่อง ให้รบกวนนะครับเป็นโปรแกรมเล็กๆลอยอยู่ที่หน้าจอ เมื่อเรียกคิวเมื่อจอ teller เรียกคิวครับจะเป็นหน้าที่ของคิวเซิร์ฟเวอร์ครับในการทำงานจะเป็นจออย่างนี้ครับ ตอนที่เราเดินเข้ามาจะเห็นใช่ไหมครับเป็นจออย่างนี้ประกอบไปด้วยรูปภาพครับวิดีโอ แบรนด์ธกส.ครับของฟรีมีแบรนด์นะครับของเราซื้อไม่มีแบรนด์ใช่ไหมครับพี่น้อง ตอนนี้ของฟรีมีแบรนด์ มีชื่อสาขาครับมีตัวหนังสือวิ่ง มีภาษาครับ จริงๆแล้วเนี่ยที่เราโชว์เนี่ยมีแค่3ภาษาไทยเขมรอังกฤษนะครับตอนนี้ที่เราเคยทำจริงๆก็มีภาษาปปากยอนะครับ และภาษาอื่นๆอีกให้เข้ากับ AEC ในอนาคต หน้าจอมีให้เลือกหลายรูปแบบนะครับเพราะว่า จอแต่ละจอไม่เหมือนกันนะครับ บางขาใช้14นิ้วครับบางขาใช้40นิ้ว นะครับก็มีจอให้เลือกแบบหลากหลายรูปแบบอันนี้เป็นจอที่สาขาต่างๆติดตั้งแล้วส่งมาให้ดูนะครับพอให้หายเหนื่อยครับ โครงสร้างชุดโปรแกรมครับทั้งหมดที่เล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยเชื่อมกันด้วยระบบแลนครับ ซึ่งเราต่ออยู่แล้วนะไม่ต้องเซตค่าอะไรมาก เปรียบเทียบครับมาดูการเปรียบเทียบระบบคิว3ประเภทด้วยกันก็คือบัตรคิวที่ท้องตลาดบัตรคิวพอเพียงเป็นนวัตกรรมของปีที่แล้วนะครับแล้วก็บัตรคิวมัลติมีเดียนะครับดูโครงสร้างครับ โครงสร้างเรามี ข้อความประชาสัมพันธ์เรามีอะไรครับมีรูปภาพ ที่เราสร้างเองได้ครับสร้างจาก PowerPoint ครับ ไม่ยากใช่ไหมฮะ กระดาษบัตรคิวครับเรามีข้อความประชาสัมพันธ์ครับ และปรินเตอร์ครับเราได้ตัวอย่างมาจากเครื่องปริ้นของ 7-Eleven ครับรับประกันว่าทนแน่นอนครับ ในเรื่องราคาครับเริ่มจาก0 บาทนะครับจนถึง10,000 กว่าบาทนะครับ0 บาททำยังไงครับเอา teller เก่าครับตั้งขึ้นแล้วหันจอไปหาลูกค้าเอาลำโพงกระป๋องที่เขาแถมมากับคอมพิวเตอร์เสียบเข้าไปครับแล้วติดตั้งโปรแกรมใช้ได้ทันทีครับ อันนี้คือไม่จ่ายตังค์ครับถ้าจ่ายตังค์ก็เหมือนชุดที่ท่านเดินมาข้างหลังนะครับอันนั้นแบบจ่ายตังค์ครับเบ็ดเสร็จไม่เกิน 16,000 บาทครับ การซ่อมบำรุงนะครับถ้าเป็นระบบเดิมการซ่อมบำรุงเนี่ยแค่โทรศัพท์กริ้งหนึ่งแล้วครับเขารับทราบว่าพอโทรศัพท์กริ้งหนึ่งแล้วเขารับว่าเขาจะมาซ่อมให้ พอขับรถมาครับคิดทันทีครับ 6,000 บาทปีหนึ่งมา2รอบคิด 12,000 ครับไม่รวมค่าแกะกล่องนะครับ เพียงเราคิดใหม่ทำใหม่ครับ เราจะประหยัดทันทีครับกับระบบ ไม่ต่ำกว่า 50,000 บาท สรุปจุดเด่นของบัตรคิวมัลติมีเดียนะครับ หน้าจอแสดงคิวมีรูปมีวิดีโอครับสามารถแยกกิจกรรมเป็นสีได้นะครับฝากถอนชำระหนี้มีเสียงเรียกไม่ต่ำกว่า3ภาษาครับมีตัวหนังสือวิ่งแก้ไขได้ทันทีครับจากจอ teller กระดาษบัตรคิวมีข้อความสามารถสื่อสารได้ มีเสียงเรียก password นะครับ อันนี้ที่รับประกันว่าที่อื่นไม่เคยมีใครทำอย่างนี้นะครับเรียก password ก็คือมีการใส่รหัส password และต่างจากบัตรคิว ที่เคยมีอยู่คือสามารถหารายได้ FBI หมวด 5 เป็นรายได้ที่สาขาคิดค้นขึ้นเองนะครับ ช่องทางหารายได้ครับจะเห็นว่ามีรูปใช่ไหมครับถ้าเราขึ้นรูปร้านค้าท้องถิ่นบริษัทประกันต่างๆนะครับ หรือตัวหนังสือวิ่งครับแล้วก็ที่บัตรคิวนะครับมีข้อความนี้ ประชาสัมพันธ์ให้เขาเราก็คิดค่าประชาสัมพันธ์ได้ หากสาขาหนึ่ง คิด ทำจะเกิดความประหยัดและสร้างรายได้หากพันสาขาพันจุดนะครับคิดทำนะครับ 1,000 สาขาเนี่ยจะลดค่าใช้จ่ายทันทีครับ50 ล้านบาทครับท่านถ้าทำทั้งประเทศ และค่าดูแลรักษารายปีครับเราจะประหยัดรายปีละไม่ต่ำกว่า12 ล้านบาท อีกขาหนึ่งนะครับสร้างรายได้จากการประชาสัมพันธ์นะครับสามารถสร้างรายได้ ถ้าสาขาหนึ่งจุดหนึ่งเนี่ย มีรายได้จากการประชาสัมพันธ์ 1,000 บาท จะสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่าปีละ24 ล้านบาท นะครับ การประชาสัมพันธ์เชิงรุกนะครับเราสามารถช่วยงานสินเชื่อได้นะครับในการจ่ายสินเชื่อ ให้ลูกค้าสนใจและติดต่อสินเชื่อสามารถช่วยงานสินเชื่อได้ในจุดนี้ครับชี้แจงโครงการนโยบายของรัฐครับระดมเงินฝาก ช่วยเหลือสังคมและชี้แจงงานอื่นๆได้ครับข้อดีครับจะเห็นว่าลูกค้ามานั่งในบ้านเราแล้ว เราสื่อแล้วจะเกิดความรวดเร็วถูกต้องแม่นยำและประหยัดตรงเวลานะครับตัวอย่างสาขาที่นำไปใช้จริงไม่ต่ำกว่า50 สาขาครับผมคิดผิดครับ ตอนนี้หลังจากเมื่อเช้ารับแขกก็เยอะครับปรากฏว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า100 สาขาแล้วครับ อนาคตบ้านแหลมขอด่วนครับเป็นภาษาเขมรครับ ประยุกต์ใช้กับองค์กรอื่นนะครับโดยเฉพาะองค์กรที่มีงบประมาณจำกัดครับไม่ว่าจะเป็นศาลจังหวัดนะครับ จังหวัดมหาสารคามสำนักทะเบียนราษฎร์นะครับ ผู้ว่าทางบุรีรัมย์สุรินทร์ลงขอด่วนครับเพราะว่าจะปูพรมทั้งจังหวัด สำนักงานจัดหางานจังหวัดกระบี่ครับใครอยู่จังหวัดกระบี่นะครับไปขอเงินฝากได้ สำนักงานเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ครับและเพื่อนเราสหกรณ์ การเกษตรครับ โอ้โทษทีครับ สรรพากรด้วยครับ สามภาษาครับสรรพากรขอสามภาษานอกจากนั้นเรายังพัฒนาต่ออย่างไม่หยุดยั้งนะครับจริงๆแล้วเราควรจะเทียบกับระบบ digital signage ครับที่ผมออกแบบไว้ก็คือ สามารถที่จะส่งผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ระบบกดคิวอัจฉริยะหมายความว่าลูกค้ามายืนยันตัวตนนะครับเพื่อปริ้นสลิปฝากถอนได้เอาข้อมูลที่ได้นะครับไปเชื่อมโยงกับ GPS และออกรายงานเป็น ภูมิสารสนเทศหรือเราเรียกว่า GIS นะครับเพื่อเอามา ใช้ในเชิงบริหาร อันนี้ไม่ได้โม้นะครับ แต่ว่าเรายังทำไม่ถึง คาดว่าทำได้โดยไม่ยากครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ ตั้งใจฟังอย่างดีครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณพี่ศักดานะคะแสดงว่าต่อไปเราเข้าสู่ AEC นี่คงมีครบทุกภาษาเลยนะคะเรียนเชิญท่านคณะกรรมการค่ะ ท่านคณะกรรมการมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมหรือมีอะไรคอมเมนต์ไหมคะ
เรียนเชิญครับ
ไม่มีเลยเห็นไหม
อุ้ยทำไมไม่มีครับ
ไม่มีคอมเมนต์เลยนะคะนั่น
ขอคำแนะนำก็ได้ครับ
ผู้ช่วยสักนิดไหมคะ
ผมมาไกลนะครับ จากบุรีรัมย์ครับ ขอสักคำถามครับ
แถมพกพาทีมงานมาเป็นเยอะด้วยเชิญค่ะผู้ช่วยค่ะ
จะพูดมากก็เดี๋ยวต้องไปรวมคะแนนนะครับ <laughs> ความจริงก็ได้ชื่นชมตั้งแต่เมื่อตอนเข้ามาแล้ว แต่คิดว่า ถ้าเป็นคำแนะนำนะครับก็
ครับ
แบงก์ก็คงจะไปคิดต่อ แต่ว่า ในเรื่องของการ รวมเอาสองระบบเข้าด้วยกันถือว่าไอ้ตรงที่ระบบของขวัญใจผู้ใช้บริการ
ครับ
นะครับ กับเรื่องของ ระบบบัตรคิวเนี่ยแล้วก็ถ้าเราสามารถที่จะไปรวมดูแล้วก็ส่งข้อมูลไปส่วนกลาง ในเรื่องของปริมาณงาน
ครับ
ที่สาขาแต่ละสาขาจริงๆนะครับ ถ้าจะเก็บข้อมูลพวกนี้ไปในเชิงวิเคราะห์เนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์มากขึ้น นะครับ ตั้งแต่ทางสนจ.เองก็จะทราบว่าปริมาณงานที่แต่ละสาขา นะครับ ซึ่งมีความแตกต่างกันถ้าจังหวัดใหญ่ๆนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันก็สามารถที่จะไปใช้ในการบริหารงานเรื่องของอัตรากำลังได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ระบบอื่นชื่นชมอยู่แล้วครับ ยังไม่มีข้อแนะนำนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะ
ครับผม
นั้นยังไง